ลุง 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 อาบน้ำแล้วบ่ เจ้าอาบน้ำไป
อาบแล้ว
<laughs> ลืมโทรศัพท์ <laughs> ชาร์จแบตไว้ในเฮือนนี่แหละ ลืมโทรศัพท์ครับ ลืมโทรศัพท์ คือเปิดไฟ คือเปิดไฟ คือเปิดไฟไว้ แมงเม่าสิบ่เข้าเฮือนติ โอ้ย เต็มห้องผมอยู่ ได้หยังกินแลง อ้าว ไปแล้ว <laughs> ฮะ อ๋อ ครับ ไม้มันนั่นแหละ
ฮะ
ไม้
อ๋อ ไม้เม็ดละ 400 พุ่นเนาะ ไม้นะ
ไม้นะ
เออ เหล็กเม็ดเท่าไหร่ล่ะ
เหล็กเส้นหนึ่งมันจะซื้อเท่าไหร่
มื้อนี้ 5,045
อ๋อ
พูดถึงว่าเหล็กมันเม็ดจักบาทเอง เฉลี่ยแล้วเหล็กฮอดอยู่เม็ดละ 300 ฮอด
เส้นเท่าไหร่มันบอกอยู่บ่แม่นบ่
บอกอยู่ แค่ไม่อ่าน
<laughs> มันสิตกอยู่เส้นหนึ่งบ่ ประมาณอยู่ 600-700 ต่อเส้น 6 เมตร
มัน 600-700 เมตรละ 100 กว่าบาท 200
เมตรละ 100 กว่าบาท
ไม้เมตรละ 400
ไม้เมตร
คูณสองเท่าไปเลย
สองเท่า ประมาณนั้นแหละ
เออ ความคงทนถาวรนะ
ตามที่ผมเคยไปอบรมเรื่องพวกบ้านน็อกดาวน์นะ เขาบอกว่า ปีหนึ่งมันสิลด เหล็กมันสิกัดกร่อนไปแค่ 10 ไมครอน 10 ไมครอนมันก็เป็นเศษเสี้ยวของมิลมิลมิลนะ มันลดลงหน่อย เหล็กเส้นหนึ่งอะมันอยู่ได้ประมาณจัก 40-50 ปีครับ ถ้าไม้อะ ถ้าปลวกกินก็ได้ปีเดียว
เพราะว่ากินเนี่ย พูดถึงอะ
เออ
บ่ว่าเหล็กบ่ไม้หรอก
ครับ
ถ้าถนอมดีๆนะ ไม้ก็ช่วยอายุคนผู้เดียว
เออ
ถ้าเป็นไม้แกนเด้ มันเป็นไม้เนื้ออ่อน
ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอะ ไคอยู่ คือไม้แดงไม้อิหยัง มันก็บ่กินปลวก
ไม้แดง ไม้ดู่ ไม้มะค่า คันลงเทียนดีๆนะ โอ้ย ตายปะ
<laughs>
เอาง่ายๆเลยไป
เออ
เหล็กก็ดูแลดีๆนี่ ตายปะผู้เดียว มันขึ้นอยู่กับการดูแล
แม่นครับ ถ้า